สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปวังเทพทาโรนะคะ
เออ
เออ
แฟนทาลิปอยู่ก็
ไม่เป็นไร สวยได้ค่ะ คือตอนนี้เราหลังจากเลิกงานเราก็มีเวลาว่างนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวอำเภอห้วยยอดกัน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อ่ะ มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน มังกร ตอนนี้หาเหรียญอยู่
อันนี้นะคะ
ไป
ให้อาหารปลา มันจะมีนี่
อ่ะไปให้อาหารปลากัน
ให้อาหารปลากัน
เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามีปลาไหมเนาะ
โอ้ปลาเยอะแยะ
โอ้ยเป็นฝูงเลย เห็นไหมคะ ปลาเยอะมากนะคะ
ก่อน ก่อน ฮัลโหล
โอ้ย
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรก่อน ดูว่ามันเป็นปลานะ ปลาอะไรวะ
คือมีความสงสัยว่า ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรอ่ะ ฐานที่สอง ขับทะเล วันปกติอาจจะมีกิจกรรม แต่เรามาช่วงนี้ หอม
อืม
หอมกลิ่นสมุนไพรรากไม้
อืม
เหมือนที่เขาบอกเมื่อกี้
อ๋อ
ลงไปได้นี่ลงไปได้
มันลงไปได้ อันนี้เราลงไปแช่เท้าใช่ไหม เป็นน้ำตก สวยมากนะคะ อ่ะ ลงไปดิ
ไม่นะ
มีจระเข้เปล่า จระเข้มีไหม
อ่ะนี่นะคะที่นี่เขามีบริการน้ำชาฟรี เป็นน้ำอะไรนะน้ำจวงหอม ชิมดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง หอม อืม กลิ่นสมุนไพรชัดมาก กลิ่นเหมือนรากไม้ต้มอ่ะเออใช่อารมณ์ประมาณนั้นเลยหอม อร่อย
ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของนะคะ คือมีไอเดียยังไงตอนแรกที่จะเริ่ม
ไอเดียนั้นทั้งหมดนี้คือไม้นี้มันถูกเผา
ค่ะ
ไม่มีใครนำไปใช้นอกจากเผาทิ้งอย่างเดียว ก็เห็นว่าไม้นี้มันยั่งยืนมันมีน้ำมันอยู่ข้างในมีแคมเฟอร์อยู่
อ๋อ
ก็ประกาศซื้อจากชาวบ้านได้2 ล้านกิโล
โห
1 ล้านกิโลก็มาทำเป็นมังกร89 ตัวเจ้าอายุในหลวงร9อีก1 ล้านกิโลเก็บไว้ในสวนปาล์มไว้กลั่นน้ำมัน ได้ปลูกเทียบทาโรไว้ทั้งหมดรอบบ้าน300
อ๋อ
ต้นนี่แต่ละต้นคนละกลิ่น นะตรงนี้จุด
อ๋อ
Amazing ที่คนเข้ามาแล้ว Amazing มากๆนะครับ Amazing มากๆและมีที่เดียวเพราะไม่มีใครจัดการการเรื่องนี้ทั้งประเทศ
แล้วใช้เวลานานไหมคะ กว่าจะได้แบบมังกร
ทั้งหมดนี้ซื้อไม้อยู่ปี50ถึง54ซื้อไม้อย่างเดียวใครมีรากเทพทาโรในฝั่งอันดามันตรงไปหมดตั้งแต่ระนองจนยะลา
โห
4 ปีซื้อได้2 ล้านกิโล นะครับซื้อได้2
ค่ะ
ล้านกิโล
เยอะมากค่ะ
โลละ4 บาท
โห
ใครไม่ซื้อใครไม่เก็บใครไม่เก็บไว้หรอกครับเพราะว่าเขาไม่รู้ค่า
ใช
แต่เรามองเห็นว่ามันกลั่นน้ำมันได้
่ อืม
โชคดีที่สุดพอปี54วิจัยเด่นประเทศมันออกว่าน้ำมันจากรากเหล่านี้ถ้ามันรัดเริ่มตะเก็ดเงินไฟมันก็ลวกอะไรต่างๆมันรักษาพวกสมานแผลปวดเมื่อยร่างกายไอ้ไมเกรนอย่างเนี้ย
ค่ะ
วิจัยออกตูมเดียวเทโรเป็นทองโชคดีผมมีคนเดียวทั้งประเทศ
โอ้ปรบมือเลยค่ะ
ถ้าทุกคนก็มาให้เกียรติรัฐให้อะไรให้เกียรติบัตรมาอะไรเกษตรศาสตร์มาเป็นร้อยเลยครับ
ค่ะ
VIP ของประเทศมากัน100 ท่านพาโล่ไปดูพระไปดูโล่ครับ100 ท่าน KU รุ่น28อายุเท่าไหร่อยู่เลย คนระดับประเทศทั้งนั้นมาวันนั้นบอกว่าไม่ตายเพราะคุณ
อ๋อ <laughs> อันนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะสอบถามนิดนึง
อายุก็ 70ครับ
อ๋อแต่ยังแข็งแรงอยู่
นั่งแข็งแรงแล้วยังแบก
ไม่ยอมแก่เลยไม่ยอมแก่
ไม่ยอมแก่ร่างกายแก่ใจผมไม่แก่ผมยังพลิกวันเป็นหมื่นกิโล
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
คนส่วนใหญ่ได้70คุณเราลองได้คุณมายกแบกหามอย่างนี้ต้องแบกขึ้นวันละหมื่นกิโลเนี่ยมันจะไม่รอด
ใช่ค่ะ อันนี้คือทำเองหมดเลยนะคะดูนะคะ
ทำเองคนเดียว แบกพลิกหามขนยกขึ้นไปคนเดียว
อืม โอ้
พึ่งตัวเองนี่คือศาสตร์ราชาในหลวง
อันนี้ใช้พื้นที่ประมาณกี่ไร่ได้คะ
25 ไร่
โอ้25ไร่นะคะ
มีเนื้อที่25ไร่ก็จัดเป็นแหล่งเรียนรู้
ค่ะ
ให้คนเข้ามาได้เรียนรู้
ค่ะโอเค
ถ้าคุณอ่านคำต่างๆโครงต่างๆไปที่ติดอกติดใจของคนทั่วไป
อืม ขอบคุณค่ะ
ต่อไปฐานที่7ค่ะสอนใจ ก็จะมีคำคมต่างๆมากมาย ค่ะ
เป็นผ้ามัดย้อมใช่ไหม
อ๋อกลุ่มเฮียบาติก
โอ้
เป็นสินค้าโอท็อปของที่นี่เหรอคะ
ใช่เป็นสินค้าโอท็อปครับ
อ๋อ แล้วถ้าปกตินี้มีของเต็มเลยหรือว่ายังไง
ใช่
อืม
แต่ตอนเนี้ยมันเงียบเลยไม่โตมากเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมคะทำแบบทำมือหมดเลยโห
ทำเองหมดเลยครับทำเองหมดเลยครับ คือพวกนี้
คือแบบ
ไม่ใช่มัดย้อมนะ
เป็น
เป็นงาน paint ครับ
เป็นงาน paint โห
ใช่เพราะถ้ามัดย้อมลายจะไม่ใช่อย่างเนี้ย
อันนี้ถ้าเราซักนี่มันแบบสีมันจะออกไหมคะหรือว่า
สีไม่ตกแล้วครับเพราะว่าเราใช้สีบาติกครับกระบวนการต่างๆเนี่ยเหมือนเราทำบาติกแต่เราถ้าบาติกเนี่ยเราต้องเขียนเทียนแต่ตอนนี้เราไม่เขียนเทียนอย่างเดียวเรา paint สดลงบนผ้าเลย
อ๋อ
คือทุกอย่างทำเหมือนกระบวนการบาติกถามว่าถ้ามัดย้อมมือสีมัดย้อมบางทีสีคนละเกรดกัน
อ๋อโอเคค่ะ
แต่ในเราใช้สีบาติกเราใช้สีอย่างดี
อันนี้ราคานี้ประมาณ
อันนี้450ครับ
โอ้ไม่แพงนะคะคุ้มค่ากับที่เขา
ครับ
งาน
ครับ
ทำเป็นงานฝีมือเลยนะคะ
เพราะของเราลองดูฮะลายเดียวตัวเดียวลายเดียวจะไม่ซ้ำแน่นอน
ใช่
ถ้ามัดย้อมอาจจะซ้ำนะ
ค่ะ
มัดย้อมอาจจะซ้ำของเราจะไม่ซ้ำแน่นอนลองดูให้ซ้ำเนี่ยฮะไม่มีเห็นไหมเสื้อยืดเหมือนกันพวกนี้เป็นลายที่ลายเพ้นท์ขึ้นมานะครับอย่างเนี้ยอย่างตอนนี้เราใช้แปรงพู่กันใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยปาดหรือว่าสะบัดสีพวกนี้นะครับ
นี่นะคะ โอ้ยเก่งมากค่ะ ดูนะคะ ลายจะไม่ซ้ำนะ
ใช่ลายไม่ซ้ำครับ
เดี๋ยวค่ะ
ลายเดียวตัวเดียวลายเดียวตัวเดียว
อืม